สวัสดีนะครับ คลิปนี้ผมอยู่ที่อู่ช่างน้อย ช่างน้อยจักรภพ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนนะครับ อยู่บนนออยู่บนนอ ว้า ช่างน้อย สวัสดีครับ เสร็จยังรถเสี่ยเบียร์ ฮะ นี่เหรอ ทำไปทำมาก็โอ้โห2 เดือน3 เดือนเลยเนี่ย ฮะ หมดเงินแล้ว <laughs> ฮะ ขึ้นเหล็กใหม่เลยเหรอตรงนี้เนี่ย ข้างขึ้นใหม่เลยครับนี่ ฮะ วู้ ไอ้คันนี้มาทำอะไรเนี่ย ฮะ อะไรนะ ติดหอยเปล่า คันนี้ เคยถ่ายอยู่นะครับ โอ้ เกาะโบ้ป่ะ ฮะ โอ้ยดูหม้อน้ำดิ โอ้โคตรใหญ่เลยอะ หม้อน้ำของอะไรวะ อันนี้มันใช่มัน HO7D ป่ะ เดินอินเตอร์ไหมนี่ ฮะ ข้ามเลยเหรอ หม้อน้ำโคตรใหญ่เลยดูอะ แบบนี้มันจะไปร้อนยังไงเนาะดูอะ ฮะ ไม่ได้ใส่อินเตอร์ อันนี้เดินอะไรนี่
แปลงกรอง
แปลงกรอง ใส่คันนี้นะ โบของอะไรโบใหม่เลยเหรอ
โบเก่านอก
เก่านอกของอะไร
T6
T6 เดินกรองใส่กรองแก้วไหมนี่ ฮะ
เอาไว้บนเครื่องเหมือนเดิม
อ๋อ
ยังไม่ย้ายใช่ไหม
เอาก็เดินท่อใส่กรองแก้วก็จบ
เอาที่นี่ไปก่อนนะ
อ๋อ <laughs> ทางนู้นก็ทำอะไรนะ อ๋อ หมอการซาแรก โอ้ ไอ้คูโบต้าอุ้มไปแล้วเหรอ นี่ อู้หม้อน้ำอ่ะ อลังการมากเลย โอ้เวทเกต ของผมอ่ะ ผมอยากใส่อินเตอร์อยู่นะ เดี๋ยวต้องจัดอ่ะ อยากได้อินเตอร์อยู่
ไปอินเตอร์ก็ดีละ
หืม ดีป่ะ
แต่เห็นหมูรถดินด้วยกันไม่เห็นมีใครมีอินเตอร์ด้วยครับเสีย
ฮะ
ไม่มีใครมีอินเตอร์ด้วย
รถดินเนาะแต่ว่ารถดินมันใส่อินเตอร์
ใช่
มันร้อนป่ะ
ไม่รู้เลยครับผมก่อนเลย แต่เห็นพวกหมูเสียชักก็ไม่ใส่เลยเนาะ หมูซีรีส์เขารุ่นใหม่ๆไม่เห็นมีอินเตอร์เลย
แต่อินเตอร์มันเป่าหม้อน้ำยาก ถ้ามีอินเตอร์ แต่ก็ แล้วแต่ชอบ
แต่ถ้ารถล่องก็จะดีอยู่อินเตอร์
รถล่องมันก็โอเคนะ อันนี้หม้อน้ำของอะไรทำไมมันใหญ่แท้
ผมเป็นรถหมอน้ำของรถโบราณแต่ก่อนครับ
เหรอ อ๋อมาอย่างนี้เลยนะ
ใช่มาอย่างนี้
อ๋อ ใหญ่มากเลย ต่อข้อวิ่งอะไรนี่
วิ่งมันครับ
วิ่งมัน
วิ่งมันเวลานาแรงวิ่ง
นี่ นาแรงก็วิ่งดิน ตัดท่อออกบ่
ใช่ครับ
ไม่ได้วิ่งหินกับเขาบ่
ไม่ได้วิ่งนะครับ
หมดหรือยังเนาะหินเขาน่ะ
ไม่รู้เลยครับแล้วยังหมดหรือยัง
ซื้อโบมาเท่าไหร่นี่
น้อยๆใส่ให้ จะกี่บาทครับนี่
ฮะ ซื้อโบมา 3,500 ฮะ ซื้อโบมา 3,500 เหรอ
ไม่ ติดตั้งพร้อมนะ35,000
อ๋อ โบของช่างน้อยเหรอ
โบนอก
โบนอกเลย แม่
บอกครับ
ต้องรอชมดูนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ นี่ดูไหมงานแปลงครับนี่ทอยดีตรงนี้ เป็นมิเนียม ก็กรองมันอยู่ตรงนี้เหรอข้างบนนี่
ใช่กองอยู่เบ้านี่เลย ไม่ได้ห่างแค่ประมาณเซนเดียว
ว่าถ้าเดินออก
อย่าเพิ่งปิดเลยเดี๋ยวตัดไม่ได้
ถ้าเดินกรองมาข้างนอกมันจะสวย
ใช่
แต่
ประเด็นคือเจ้าของอยากไว้นี่ก่อนนะ
โอเค
ทำยากครับเกะกะ
รถเสียเบียร์ก็ รอจับใส่ครับเสร็จหมดแล้วมั้งนี่ เสร็จหมดแล้วเด้นี่ ข้างๆ ก็ได้ทรงแล้วนะครับ ประมาณนี้ครับ ใครอยากจะติดบงติดโบก็มาได้ครับนี่ รับติดตั้งเทอร์โบด้วยนะครับ ทำหมดอะ ให้แต่ได้เงินทำหมด
แรงแรง มีกองเหรียญให้ก็ไม่เอา
เอาตามงบแล้วเนาะ
เอากองเหรียญไปเลย ทีเดียวจบๆ
เออ
ไม่เอา ชอบเสียหลายรอบ
ก็ถ้าฟรีก็เอาอยู่ <laughs> ประมาณนี้ครับ โอ้ แต่หัวคันนี้สวยมากเลย ไม่มีผุเลยอ่ะ เนี่ย เป็นรถจีนบ่ เนาะ ไม่มีผุอ่ะ ภาพสวยมากนะครับ ดู นี่ ภายใน อู้ ดามเกียร์อย่างยาว นี่ กริบเลย ดู อ่ะ ประมาณนี้ครับ มันแรงไม่พอ ต้องเพิ่มโบ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ